หล่อ
เฮ้ย
อ่ะ
เห็นไหม
เนี่ยเดี๋ยวคงเดี๋ยวคงต้องดีใจแน่ๆยายเอ
เห็นไหม กงชมแน่ๆเลย เดี๋ยวมีวิดีโอตัวเองดูด้วย
อ
เห็นไหม
อ่ะถ่ายคลิปให้น้องคุณไว้ดูด้วยนะเออน้องคุณดูคลิปด้วย
ถ่ายอยู่ครับอืม
มีการหัวเราะ
ชื่ออะไร
นี่ลุงถ่ายอยู่ครับ
อืม
ระวังตาลูกระวังตานะลูกนะ
เดี๋ยวก็เจ็บ
หล่อไหม อืม
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาออกก็คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป่าออกให้
อืม
พี่บีมก็เป่าออกเมื่อกี้
อ่าเห็นไหมโอ้โหนี่
อืม
ไม่รู้ใครตัดกันแน่เนี่ย
เห็นไหมไม่เจ็บ
อื
โอ้
ม
ยหลองเลยอ่ะอ๋อ
ไม่เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยว
เดี๋ยวป้ามายายปัดให้เดี๋ยวยายปัดให้เดี๋ยวยายปัดให้เดี๋ยวยายปัดให้
อย่าอย่าอย่าใกล้นะ
กัดตัดไหมกัดตัดไหม
อ
ไม่ใจ
ื ม
กัดต่อคิวค่ะเดี๋ยว
อ๋อ แล้วต่อคิวก่อน
กัดบอกว่าตัดเนี่ยลูก
เดี๋ยวกัดก็ตัดด้วย
ดูมันใส่แต่ชุดเอลซ่านี่แหละ ทุกวันเลย
ตากอยู่เลยไปเอามาเลย
อ่า
อืม
อย่ารออย่างคนนี้
แล้วนี้ อืม
อืม
น้องกั๊บบอกว่าจะกินอะไรนะบอกมาดิจะกินอะไรนะ จะไปกินเส้นใช่ไหมอื
ที่ไหนอ่ะ
ม
อืมตัดให้
อยากกินเส้นเขาบอกอยากกินเส้น
ปิดนะตรงนั้น
นะโอ
ไปที่ไหน้ก็ได้
ตาปัดทีดิอ
โอ้ย
ื
เริ่มรอเลย
ม ได้เลย
อ๋อไม่เป็นไรมันคัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัดให้เดี๋ยวปัดให้เดี๋ยว
มันแป๊บเดียว
เดี๋ยวป้าไก่ตัดให้ เอ้ยเดี๋ยวป้าไก่ปัดออกให้
อืม เอออืม
อืมโอ้โหย
อืมเข้า
รีบ
ปัดนี้ก่อนได้ยิ้มไหมอื
ไหนยิ้มดิก็คุณยิ้มดิ
ม ยิ้มเลยเออวางให้ได้มาเสียน้ำตาเป็นถังเลย
ที่ไหนนะ
ยอม
โอ้โหปลอบใจกันอยู่ชั่วโมงทำไมไม่ตัดหรอเขากลัวค่ะ
ไม่ยอมตัด เออ ไม่ยอมแกเคยตัดให้แกไอ้นั่นนะแต่ไกลมันดึงผมมันแกไม่คมนะ
พี่ไก่กินข้าวอยู่เหรอคะหรือว่า
ไม่
อ๋อ
นอนเล่นอยู่กับยายเอามาฝาก ก็เลยเออนอนเล่น
น้องคนนั้นตัดไหมคนนั้นตัดไหมตัดแล้วใช่ไหม
อืมไปเล่นกับพี่ไป
อืม
ไปเล่นกับพี่ไป
เดี๋ยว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 ปัดให้เดี๋ยวปัดให้
เอานี่เอานี่ผ้านี่อ่ะ
เอาผ้าเอาผ้า
ไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะอืมเพื่อนหมดละเดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะ
อืมเดี๋ยวกลับอาบน้ำเลย
โอ้โหกงเห็นอีกทีกงจะกงจะจำก็คุณได้ไหมอ่ะฮะกงจะจำก็คุณได้หรือเปล่าเพราะก็คุณหล่อมากเลยตอนนี้
พอเออแล้ววันนี้ อืม
เดี๋ยวเอาน้ำราดเอาก็คนไม่เป็นไรแป๊บเดียว
เอาน้ำราดก็ออกเลย
นั่นแหละ
น้องการ์ดคุณหล่อไหม
ยังรอเลยนี่
อืม
อะไรเหรอนั้น
เฮ้ยเนี่ยฟันดูฟันดิ
สกปรกนั่นอยู่
เนี่ยอ้าปากดิ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าปากไหม นั่นมีช็อกโกแลตติดนะ
ต้องไปแปรงฟันนะ
เราต้องไปไปฟัง
ใช่ลูก
ดูผมข้างหน้ายายหมดเลยยายตัดไหมโอ้หล่อเลยคนนี้
โอ้โหย
คนนี้หล่อ
โคตรเท่เลย
มีไถข้างในด้วยเอาไหม
อื ม
อือหือ
อืมเห็ เห็นไหมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมไก่ตัดแป๊บเดียวเอง
มีวีโอให้ดูด้วย โอ้โห
อื ม
ทำไมหรอร้องเหรออะไรนะ
อืมกลัว
หล่อจะตาย
คนละคนกันเลยทีนี้
ไม่ร้อนด้วย
อืมผมก็ไม่เข้าตาแล้ว
อืม
เยี่ยมเลยเห็นไหม
ทีหลังก็ตัดนี่เราทีหลังก็ได้มา
มันก็จะนั่งตรงนี้
ก็เดี๋ยวแหละทิวคิวน้องก้าคิวต่อไป
นั่งอ่ะเดี๋ยวก็ดีคิวใครอ่ะ
เดี๋ยวนะน้องก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ใจเย็นเย
นะ
มันก็จะเอาด้วยเหรอ
็น ไหนไหน
กล้าไหมอ่ะ ไปนั่งตรงนั้นนะ
มาม่าจัดตรงนี้ไว้เหรอ
เออ ใช่
มาม่า
มาม่าไม่ตัดแล้วมาม่าจะไว้ยาวแล้วมาม่าอดทนอยู่ตอนนี้
เดิน มาม่าน้องมาม่าน้องมาม่ามาม่าจัด
น้องกั้นให้มาม่าทำสีผมสีไหนไปชี้เลย
ยาย ผมเต็มแล้ว
ไปชี้เลยให้ทำสีไหนเร็ว
อืมไหนก็ตัด
น้องกั้นให้มาม่าทำสีผมสีไหนไปชี้เลยเร็ว
ยายนี่เต็มหัวเลย
สีไหน
มันไม่ใส่หอก
ทีนี้ ทีนี้
ตัดได้คือ
ตัวมันร่องเหรอ
เทียม
อืม
ภาษา
สีดำทำทำไมเรา
เออมันหล่อนะมันจะมอง
ผมมาม่าก็ดำอยู่แล้ว ฮะสีดำทำทำไมเราให้มาม่าทำสีผมสีไหนเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นายต้องไป
ผมมาม่าที่ใช้
สีขาว
เนี่ย
ทำสีขาวไม่ต้องทำแล้วจ้ะ
ของผมอ่ะ
หรืออะไรดี
งอกเต็มหัวแล้วจ้ะตอนนี้
เดี๋ยวไม่นานก็ขาวแล้วค่ะ
นี่ยาวขึ้นเยอะแล้วนี่พี่ไก่นี่
เก็บไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทีเดียวเลย
อ่า
ของลูกพี่ยุ้ยยังสวยอ่ะ งุ้มมัน
ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม
โอ้นี่
ของไอ้น้องนั้นนั่นเหรอ เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อ๋อ
มาให้ป้ามาเร็ว มาให้มา
เดี๋ยวแกะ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 
ไหนแกะให้มาเร็ว แกะให้นะ น้ำอะไรอ่ะ อ๋อ
หวานเขา
จังหวัง
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อื
คร
มัแล้วไม่เจ็บนี่เห็นไหม
บ
อืม
หล่อแล้วเนี่ยทีหลังได้มาตัดอีกแบบนี้นะ
เล่นกับพี่ไหม
น้องหรือพี่นี่เท่าอาเท่าไหร่แล้วอ่ะพี่
อืม
สองขวบ
เอา
โอ้
ไม่ถึง
ลมไม่ร้องเหรอ
เนี่ยจะเข้าสองขวบ เดือนกุมภานี่แหละ
แน่นดีจังอ่ะ
อืม
อ๋อ เกิดวันที่เท่าไหร่อะคะ
รู้สึกว่าสิบสี่นะ
อืม
อ๋อ น้องคุณยี่สิบสาม
มันใกล้ถึงวันเกิดแล้วนี่เดือนนี้นะ
พา ก้อยเกิดวันวาเลนไทน์พอดีเลย
สี่สิบห้านั่นไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณสิบห้าสิบหกหลังวาเลนไทน์รู้สึกว่าวันนั้น
อืมอืม
ผมก็คุณ
โอ้โหใช่ก็คุณหรือเปล่าอ่ะ น้องกัสคนนั้นน่ะ
อืมหล่อยะ
คนนั้นใช่ก็คุณหรือเปล่า
ใช่ไหมหล่อยะ
พี่เรียกก็บอกกับใครไม่อยู่อยู่กับป้าต้อยอย่างเดียวเหมือน
ดูผมก็คุณเต็มเลยเห็นไหม
อ่าหล่อยะ
ผมก็คุณเยอะมากเลย
ไม่เลือกใครอ่ะอืม
ไม่เอาใคร
แต่น้องเบียร์ก็ไม่เอาเหรอ
ไม่ค่อยค่ะเดี๋ยวนี้
แต่มันวักวักเลย
ดูก็คุณ
แต่ถ้ามาฟ้องงั้นมาฟ้องเบียร์อยู่
เห็นไหม
หล่อนี่โห
จะมีใครหล่ออีกไหม
ไกล
หล่อไหมน้องคะ
พูดเพราะๆดิ
น้องคุณหล่อไหม
ไกล
ฮะน้องคุณหล่อไหม
มันก็จะเอาทรงผมพวกคุณไหมทรงนี้ไหมทรงเดียวกันไหม
นี่ต้องพากำลังใจมาเต็มเลยเหรอของน้องคุณเนี่ย
มาทางนู้น
เหลือปะลุงคนเดียวอยู่บ้านตอนนี้
เออใช่
แต่แต่ว่าถ้ามีกงมันไม่ตัดไม่ได้ตัด
อืม ไม่มาแน่
มันร้องมันร้องกับของ.